เริ่มต้นผมขอดูบัตรก่อนไงบัตรประชาชนทั้งสามก่อนไงกี่ตัว
อันนี้ของผม
อ่าเอามาของบริษัทไหน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม Family สี่โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาดค่ะวันนี้จะเปิดใจให้พวกเราได้รู้จัก ตำรวจที่กำลังโด่งดังอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ในสังคมในวงกว้างในเวลานี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะที่เขาปรากฏตัวแตกต่างจากคนอื่นๆโดยทั่วไปที่เราเห็นในภาพว่าเป็นภาพลักษณ์ของตำรวจนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานช่วยเหลือประชาชนที่ตัวเขาเองก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีการเผยแพร่ผลงานต่างๆออกสู่สาธารณะผ่านสื่อสังคมออนไลน์คือเขาใช้ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็เลยทำให้มีคนรู้จักมีคนเข้ามาติดตามการทำงานทั้งด้วยตัวเขาเผยแพร่เองแล้วก็มีประชาชนผู้ติดตามนั้นแชร์ออกไป เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่รู้จักมีคนติดตามและให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่องในฉายาตำรวจที่ชื่อว่าจอนนี่มือปราบอินดี้ค่ะ สำหรับเรื่องราวของคุณจอนนี่มือปราบอินดี้นี่นะคะเขามีชื่อจริงว่าในดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการกองปราบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ทำหน้าที่เป็นตำรวจนักสืบนั่นแหละค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนคดีอาชญากรรมแล้วก็เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีบิดาเป็นตำรวจค่ะเขาก็เลยได้รับการซึมซับเอาความเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาตั้งแต่เด็กๆนะคะก็เลยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าโตขึ้นจะเป็นตำรวจอยากจับโจรและเขาก็เดินตามความฝันได้สำเร็จนะคะเริ่มเป็นตำรวจตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจนครบาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ คดีในความรับผิดชอบก็สมตามความตั้งใจที่ใฝ่ฝันอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กๆค่ะก็คือคดีอาชญากรรมเป็นตำรวจนักสืบหรือฝ่ายสืบสวนสอบสวนมีผลงานโดดเด่นประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องทำคดีลุล่วงเป็นที่พึงพอใจของประชาชนและผู้บังคับบัญชานะคะแล้วก็เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของเขาก็ว่ากันว่าเมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขามีย้อมผมสีทองก็เลยไม่เหมือนใครเลยทำให้พลตำรวจโทกฤษดาพันธ์คงชื่นซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นตั้งฉายาให้เขาว่าจอนนี่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อจอนนี่มือปราบอินดี้นะคะกลายเป็นที่รู้จักทั้งในแวดวงตำรวจเองแล้วก็ในในสังคมออนไลน์นะคะปัจจุบันนี้คลิปการทำงานของเขาก็ได้รับการเผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะคะ หลายต่อหลายคดีที่ลุล่วงแล้วก็ถูกแชร์ไปมีผู้ให้กำลังใจมากมายล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็มีประเด็นขึ้นมาในแวดวงข่าวสารนะคะเพราะว่าไปแสดงความคิดเห็นต่อคดีวัยรุ่นรุมทำร้ายคนพิการเสียชีวิตซึ่งสังคมจับตาให้ความสนใจอยู่แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ขัดแย้งกับแนวทางการดำเนินคดีอยู่ในปัจจุบันก็เลยทำให้เขาต้องทำรายงานชี้แจงผู้บังคับบัญชาแล้วก็เปิดเผยต่อสื่อภายหลังนะคะว่าเกิดความสับสนในระหว่างการให้สัมภาษณ์โดยมีหลายคดีที่ดูแลอยู่ก็เลยมีการให้ความคิดเห็นที่คลาดเคลื่อนไปนะคะคดีนี้จบลงอย่างไรแล้วก็ตัวเขาย่อท้อต่อการทำงานหรือไม่กำลังใจในสื่อสังคมออนไลน์ที่หลั่งไหลมาถึงจอนนี่มือปราบอินดี้คนนี้ทำให้เขามีเป้าหมายแล้วก็จะเดินต่อไปในอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างไรช่วงหน้ามาเปิดใจเขาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองตอนนี้ดิฉันอยู่กับมือปราบอินดี้จอนนี่ที่เป็นขวัญใจประชาชนในเวลานี้นะคะในดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาไปไหนคนก็จะเรียกชื่อว่าเป็นเอ่อ
สวัสดีครับ
เรียกว่าอะไรจอนนี่
จอนนี่ครับเขาก็เรียกทักทายพี่จอนนี่จอนนี่น้องอะไรประมาณนี้
ไม่ละจริงๆชื่อเล่นชื่ออะไร
จริงๆผมมีชื่อจริงยุทธพลคุณพ่อเรียกผมยุทธมาตั้งแต่ที่เด็กๆครับก็มาอยู่ใน
เด็กๆก็ชื่อเล่นชื่อยุทธ
ครับมาเป็นจอนนี่เมื่อตอนที่ อยู่ในวงการนักสืบนี่แหละฮะ
ท่าน ไม่แล้วตกลงคือท่านกฤษดาเป็นคนตั้งฉายาให้
ใช่ครับคดีตอนนั้นคือเป็นคดีฆ่านายอยู่นั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับนาย
แล้วไงตอนนั้นผมแดง
โอ้ผมแดงตอนนั้นสิบตำรวจโท สิบตำรวจตีหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมแดงนั่งเฟี้ยวเลยนายก็เลยไม่รู้
ค่ะ ก็เลยเรียกจอนนี่
ติดปาก ครับผมหัวทองเลยฮะไว้ผมยาวปะบาแต่ย้อมทองตอนนั้น
เอ่อ ประหนึ่งตำรวจตะวันตก
เหมือนกับตำรวจเล่า
จริงๆแล้วบทบาทหน้าที่รับผิดชอบของของในดาบจอนนี่เนี่ยคืออะไร
บทบาทรับผิดชอบผมครับผมได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดำเนินการสืบสวน ผู้ต้องมือปืนผู้มีพลรับจ้าง
อืม
ผู้บุคคลตามหมายจับ
อืม
และคดีที่น่าสนใจที่ให้ความสำคัญของประชาชน
แปลว่าคดีไหนร้อนๆนี่คือต้องถึงมือมือปราบจอนนี่
ไม่ครับแต่แต่ละหน้างานนี้เขาก็จะมีแต่ละพื้นที่เขารับผิดชอบกันไป
ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจไทยเขามีศักยภาพทุกหน่วยงานแต่บางเรื่องที่ที่แบบว่า
อืม
คดีที่ เราดูแล้วว่าเออคดีนี้มันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่แบบว่าเออ ช่วยลงไปช่วยเขาหน่อย
อืม
ก็ลงไปช่วยกันอะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อก็จะมอบหมายเป็นเรื่องๆไปเป็นคดีคดีไป
ครับ ใช่ครับเป็นคดีคดีไปครับ
แต่จะสังเกตเห็น
แต่ตอนนี้ผมก็รับผิดชอบพื้นที่ภาคอีสานยี่สิบจังหวัดครับที่ผู้บังคับบัญชารับผิดชอบให้รับผิดชอบและดูพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ๋อยี่สิบจังหวัดภาคอีสาน
ครับ ครับผมเป็น
มือปราบจอนนี่ลงพื้นที่หมดแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคดีใหญ่ๆคดีสำคัญสำคัญและส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงนะ
ครับก็ ใช่ครับ
การถูกกระทำแล้วก็การเอ่อล่อลวงอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
อันนี้ก็คือนี่คือเป็นงานในความภาคภูมิใจ
โอ้ภูมิใจมากครับผมบอกเลยว่าถ้าคดีที่ ทำแล้วให้ ที่มันเกิดกับเพศหญิงอ่ะมันเป็นความสุขไม่ใช่แค่ความสุขของผม
อืม อืม
มันเป็นความศรัทธาที่ผู้เสียหายเขามีต่อองค์กรของผมด้วยซ้ำครับเพราะว่าความเดือดร้อนที่เขาได้รับแผลจากการกระถูกกระทำแล้วแล้วยิ่งเขาได้รับการบรรเทาความเจ็บปวดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยเขา
อืม อืม อืม
จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอแค่ น้องพี่ แนะนำได้ผมแนะนำ
อืม
ให้กำลังใจได้ผมให้กำลังใจทำยังไงที่สุดผมต้องทำให้เขารู้สึกดีแค่นั้นพอ
อืม แปลว่านอกเหนือจากการไปช่วยตามหน้าที่
ครับ
แล้วก็กฎหมายกำหนดแล้วยังช่วยด้วยใจด้วย
ครับ แน่นอนครับบท
ดูแลดูแลเรื่องความรู้สึกอะไรต่างๆของผู้เสียหายด้วย
ครับ ถูกต้องครับจริงๆแล้วผมไม่ได้มีบทบาทแค่ว่าจับโจรอย่างเดียวหรือเล่นตำรวจ
เออ อืม
ผมช่วยเหลือสังคมมาเยอะปัจจุบันยังทำอยู่เลยฮะ
อืม ฮะ
ถ้าคนที่ติดตาม Facebook ผมนะฮะยุทธพลศรีสมพงษ์นะฮะ Facebook ฝากกดติดตามผมด้วย
อืม
จะเห็นกับกิจกรรมต่างๆที่ผมทำกับเด็กและเยาวชนที่เขาขาดโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ทำเรื่อย
ค่ะ
ว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่
ก็ไปเป็นจิตอาสา
ถูกต้องครับ ไม่จำเป็นต้องว่าตำรวจต้องทำหน้าที่แค่หน้าที่นี้
ฮะ
จริงๆตำรวจมีหลากหลายหน้าที่
ฮะ
แต่ที่สำคัญขอแค่ยืนอยู่ความเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม
อืม
ขอแค่อย่าสร้างปัญหาก็พอแค่นั้น
ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้ถามคดีคดีที่ภูมิใจที่สุด
คดีที่ภูมิใจที่สุดผมเป็นคดีโทรมหญิงครับ
อืม
ที่พื้นที่สน.โคกคามเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม
เป็นภูมิใจมากครับผู้หญิงคนเดียว มากับแฟนแล้วก็ถูกคนร้ายแปดคนเอาขวดเบียร์เอาขวดนุ้ไม้เนี่ยจำไม่ได้ตีหัวผู้ชาย
อืม
ลากผู้หญิงขึ้นไป ข่มขืนโทรม
อืม
ตามข้อกฎหมายเขาเรียกว่าโทรม แต่คดีนี้ที่เราภูมิใจเพราะว่าผมทำมาเก้าเดือน คดีนี้ท่านเจ้านายเก่าสมัยนั้นพลตำรวจตรีเจริญศรีสลักษณ์ ตอนนั้นอยู่กับผมอยู่สืบนครบาลสอง
อืม
ร่วมกันเกาะมาเรื่อยๆจนผมเป็น ซี ซี โอ ซีเป็น
เก้าเดือน
ครับทำข้อมูลเกาะเดินเดินหาข้อมูลในแหล่งข่าวในเรือนจำในอะไรจนถามนายเขาได้ถามทีมงานสืบโคคามเก่าหรือสืบบกนสองเก่าได้
ในที่สุดก็ได้ตัว
ผมได้ตัวครบแปดคนเลยฮะ
โอ้
สืบจากไม่รู้ตัว
อืม
สู่กระบวนการจนออกหมายจับและการติดตามสืบสวนไล่ล่าจับกลุ่มครบองค์ครบถ้วนกระบวนการงานสืบสวน
อืม คนร้ายกี่คน
คนร้ายแปดคนครับ
ได้หมดทุกคน
ได้หมดทุกคนแต่สี่คนที่แรกอยู่ในเรือนจำขยายผลออกมาได้
อืมอืมอืม
ข้างนอกครับ
นั่นคือคดีที่จำไม่ลืมเลย
ปลอมตัวเข้าไปอยู่ ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพื่อไปหาข่าวข้อมูลสักลงสักลายเต็มตัวทุ่มเททุกอย่างเพื่อประชาชนครับ
อ่า อืม อืม
ยังไงอะไรจะเกิดขึ้นผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมคิดว่าผมได้ทำดีที่สุดแล้ว
อืมอืม แต่ว่าคดีที่เปิดตัวในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ใช่คดีนี้
อูเยอะมากครับหลายคดีครับ
ค่ะ จริงๆคือคือคนเนี่ยเริ่มแชร์คลิปของมือปราบจอนนี่
อ่าใช่ใช่
ตรงที่ไปช่วยคน
ใช่
ช่วยคนโดนฉ้อโกง ช่วยคนโดนอะไรต่างๆเนี่ย
ลิกอ่าใช่
แล้วพอเราถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์
ครับ
คนก็แชร์
นี่ฮะใช่ฮะ
แชร์ทั้งคนที่เป็นผู้เสียหายด้วย
ใช่
แล้วก็คนที่มาให้กำลังใจการทำงานด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็เลยเริ่มเปิดตัวจากตรงนั้น
ถูกต้องฮะ มันเป็นการนี่ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะฮะนี่คือออกมาจากจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจของผม
อ๋อ อืม
ทักษะการทำงาน
นี่กี่ปีแล้วฮะ
นี่น่าจะปีกว่าหรือสองปีนะฮะ
อืม ค่ะ
คลิปนี้ที่เปิดตัวทำให้ผมดังในโลกออนไลน์
ค่ะ
คลิป ทักษะการทำงาน
อืม
วิธีการทำงานตามข้อกฎหมายการใช้ประมวลวิธีพิจารณาความอาญา
อืม
วิธีการพูดวิธีการเจรจาการใช้อารมณ์ควบคุมอารมณ์ทุกอย่างนี่คือวิธีการทำงานของตำรวจเลยครับนี่แหละ
ต้นแบบเลย ใครเป็นคนตามถ่าย ตอนนั้นตั้งใจไหมว่าจะถ่ายเพื่อที่จะบันทึกการทำงานของตัวเองแล้วก็เผยแพร่ หรือว่ามีคนถ่ายโดย โดยไม่ได้ตั้งใจจะให้มันดังในโลกออนไลน์แบบนี้
ไม่ครับตั้งใจถ่ายเพราะว่าวิธีการทำงานของตำรวจในขั้นตอนในรูปแบบนี้เราก็ต้องมีหลักฐานของเรา
อืม อ๋อตั้งใจบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ครับ ถูกต้องเราก็ต้องมีหลักฐานครับ
แต่เผอิญพอแชร์ปุ๊บคนก็แชร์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 ก็เลยเกิดในโลกออนไลน์
ใช่ผมทำถูกต้องผมไม่ได้ ไม่บังคับไม่ได้ขู่เข็นไม่ได้เรียกรับ
อืม
เพื่อที่จะเอาซึ่งทรัพย์สินของเขาผมก็ไม่ผิดแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้ประเภทที่เขาไปตามร้านค้าร้านอาหารแล้วเอ้ย เอามาสองหมื่นสามหมื่นไอ้พวกของปลอมน่ะอย่าให้เจอแล้วกันบอกให้ของผมของขึ้น
อืม นั่นคือมีจริง
พ่อค้าแม่ค้าหากินวันหนึ่งกำไรวันละสองร้อยสามร้อยโอ้โหแล้วไปเอาเขาทีละสองสามหมื่นอย่างนี้
อืม มีจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ตำรวจไงหมายถึงว่าของพวกโจรไงครับพูดถึง
อ่าค่ะ อืม
พวกที่แอบอ้างเป็นลิขสงลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยฝากด้วยนะฮะ
อืม อืม ฮะ
อย่าไปข่มขู่เออ
อย่าให้เจอมือปราบจอนนี่
สงสารเขาบ้างเขาก็หากินเหมือนกับคุณกินนั่นแหละกินก็กินพอดีคำอย่ากินให้อ้วกเป็นเลือดนะบอกให้เออ
อืม จอนนี่คะเออเวลาที่เราเปิดตัวในโลกออนไลน์เนี่ยเคยมีคนทักไหมหรือว่าผู้บังคับบัญชาทักไหมว่าเพลาๆหน่อยจะไปเปิดตัวในโลกออนไลน์มากมันควรจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวหรือเปล่าหรือว่ามันยังไง
ครับ จริงๆแล้วนะฮะมันมันมีทั้งประโยชน์
มันมันมันบวกมันลบยังไงไหนมุมมุมของจอนนี่
มันมีทั้งบวกมีทั้งลบแต่ผมเชื่อว่าบวกมากกว่าสำหรับผมเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมกำลังจะสร้างสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ดีๆให้มันเกิดขึ้น
เพราะ อืม
จากมีความเชื่อเก่าๆที่บอกว่าทำดีอย่าเด่นอย่าเป็นภัย
อ่า
ผมบอกว่าถ้าไม่ทำดีแล้วจะทำชั่วอะไรถึงจะเป็นถึงจะอันนั้นอ่า
แปลว่าทำดีเด่นได้ด้วย
ก็ทุกวันนี้ต้องเสริมสร้างให้ทุกคนเป็นคนดีเป็นตัวอย่างดีๆอย่าลืมนะผมมีไอดอลผมเป็นไอดอลของน้องๆอีกประมาณหลายสิบล้านคน
อืม อืม
ถ้าอีกสักแสนคนน้องผมรุ่นน้องผมทำตัวเป็นอย่างตัวอย่างผม
อืม
ว่างจากการทำงานไปขายปลาแดกเหมือนผมไปขายปลาส้มไปขับรถรับจ้างเหมือนผมไปขายปลาเผาขายส้มตำเหมือนผม
อืม อืม
แล้วแล้วก็มีเงินก็ไปแบ่งซื้อของไปแจกบริจาคให้เด็กๆตามถิ่นชนบทเหมือนผมดิลองทำดิแล้วว่างไว้
อืม นี่เป็นไอดอลของวัยรุ่น
อ่าแล้วที่ว่างถ้าจะมีความสามารถก็มาจับโจรเหมือนผมได้ดิ
อืม
นั่นแหละมันจะสร้างสิ่งดีและเกิดความศรัทธาให้ประชาชนและองค์กรแล้วคนเขาก็จะมองมาที่ตำรวจ
อืม อืม
ว่าเออมันเริ่มจะดีขึ้นจริงๆแล้วผมเนี่ยเพื่อจะเป็นตัวอย่างตัวผมเนี่ยแผลเต็มตัวผมมันมันชาชินไปหมดแล้วไม่กลัวใครจะว่าจะอะไรตราบใดที่ผมยังอยู่ในข้อกฎหมาย
เหรอ เออ อืม
ระเบียบวินัย
อืม
ผมไม่ได้สร้างความปัญหาให้สังคม
อืม
ว่าผมเคยมีประสบการณ์ว่าเออผมผิดพลาดทางวินัยแบบไหนอ่าผมก็รู้แล้วว่าเออการแต่งกายไม่เรียบร้อยแบบนั้นแบบนี้เออตอนนี้ผมก็นอกเครื่องแบบมาผมก็สามารถมาถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์และก็
อืม อืมอืม
ประสบการณ์ดีๆ
จิตวิญญาณตำรวจ
ใช่ครับ
อ่า อ่ะมาดูเรื่องการแต่งกายเมื่อกี้คุณจอนนี่ก็พูดขึ้นมาเองนะคะคือหลายคนก็พอเห็นปุ๊บนี่ตำรวจแล้วนี่เคยเคยมีคนทักเห็นบอกว่าเคยมีตำรวจที่ตั้งด่านก็เรียกด้วย
ครับ แน่นอนแน่นอน
เพราะเขาเขาไม่รู้ว่าคือตำรวจ
โอ้โอ้แต่ก่อนนี้ผมนี่ผมบอกเลยนี่ผมแต่งตัวดีนะครับเนี่ยวันนี้มาแบบหล่อนะฮะปกตินี่ผมนี่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
หากระจาย
ฮากระจาย
เออแล้วอยู่แถวบ้านไปถามคนที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะหรือหมู่บ้านที่ผมพักอาศัยอยู่
ฮะ ฮะ
ว่าชีวิตโปรไฟล์ผมยังไงผมไปช่วยบุญที่วัดไปกวาดบ้านกวาดลานวัด
อืม
คนฟังตอนนี้ผมก็เชื่อว่าคนในหมู่บ้านก็เกือบสองสามหมื่นคนเขาดูผมอยู่
อืม ฮะ
ผมไม่ได้โม้ไม่ได้คุย
เป็นขวัญใจประชาชน
อ้าวผม วันนี้เขามีการเทปูนนะขุดทรายสร้างกำลังจะเทปูนศาลาวัดเจ้าอาวาสบอกว่าให้มาช่วยผมก็ไปช่วยชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ผมนั่งติดดิน
อืม
นั่งกับพื้นเมื่อไหร่ที่ผมอยู่อยู่กับดินมากที่สุด ผมก็ยิ่งสูงขึ้น
อืมเนี่ยกางเกงขาสั้นตัวหนึ่งก็ไปไหนได้ละ
แค่นั้นเองครับ นี่แน่นอน
ผ้าขาวม้า <laughs> ไปไปไหนไปอย่างนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูใน
<laughs> อย่างนี้
Facebook เขาได้เลยเข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปดูว่าชีวิตเขาไลฟ์สไตล์เขานอกเหนือจากการทำงานแล้วเป็นอย่างไรขณะเดียวกันแล้วก็อาจจะได้ความรู้ในเรื่องที่เขาเผยแพร่ในรูปแบบของการทำงานได้ด้วยนะคะเอาอย่างลายสักเนี่ยอันนี้จำเป็นต้องสักลายพร้อยขนาดนี้หรอ
ครับ มันเป็น มาซูโบฮูดอกซูโบอินดี้
ซูเปอร์อินดี้
<laughs> ซูโบฮูดอกซูโบอินดี้ ไม่ก็คือด้วยผมเป็นคนชอบงานศิลปะครับด้วยพื้นฐาน และอีกอย่างมันก็ได้ประโยชน์ในการทำงานเมื่อสมัยยังไม่มีชื่อเสียง อย่าลืมนะครับว่าลายที่ติดตัวอยู่นี่อย่าเห็นไหมคดีบางคดีนะฮะ
อ่าอ่าเราต้องแฝงตัวเข้าไป
ดูดิครับการทำงานของผม
อืม
ใครจะเชื่อว่าใครจะเชื่อว่าผมเป็นตำรวจ
ใกล้ชิดบ้าง ค่ะ
แต่เวลาที่เหยื่อมันหลวมตัวแล้วโดนที่เสือตัวหนึ่งที่มันพร้อมที่จะตะครุบ
อืม
มันดูน่ากลัวมากครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าแปลว่าภาพลักษณ์ของคุณจอนนี่เนี่ยตั้งใจที่จะนำเสนอแบบนี้เพื่อให้สามารถที่จะกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมที่เราจะไปทำงานได้
บางคนก็ ต้อง ครับ ครับ ครับครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
คือบางท่านนะครับขออนุญาตนำเรียน มีพี่ๆน้องๆร่วมอาชีพตำรวจบางคนก็คงจะสงสัยหรือก็คงจะหมั่นไส้ผมว่าเฮ้ย
เออว่า
มันทำงานรูปแบบไหนของมันวะ
ใช่
เอาง่ายๆครับ มีว่างๆมานั่งดื่มเหล้ากับผม
อืม
หรือมาศึกษาตัวตนแล้วมันมองดูแววตาของผม
อืม
มาฟังน้ำเสียงผมอันมิตรภาพและความรู้สึกที่ผมจะถ่ายทอดฟังว่าผมเป็นคนแบบไหนยังไง
จะรู้จัก
ให้มารู้จักตัวตนที่แท้จริงผมก่อน
อืม อืม
ผมบอกให้ครับผู้บังคับบัญชาหลายๆท่านตลอดจนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านชื่นชมผม
อืม อืม
นะครับ
อืม
และก็ปรมาจารย์งานสืบสวนและนักสืบที่ทำงานสืบสวนชั้น ที่มีความสามารถในณปัจจุบันในวงการนี้เขายอมรับฝีมือผม
อ่าอ่า
ผมไม่บอกหรอกว่าผมทำงานสืบสวนอะไรยังไงแต่ผมเป็นตำรวจสายสืบโรงพัก
อืม อืม
จนมาสืบประเทศไทยได้
ค่ะ
ผมคงไม่ธรรมดาครับผมไม่ได้ว่าผมเก่งแต่ผมเพียงกำลังอยากจะสื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้
อ่าอ่า
มันจะเป็นสิ่งดีๆ ต่อรุ่นรุ่นหลังของผม
อืม
ฝีมือ
อืม
ผลงานไม่ได้พิจารณา
อืม
การแต่งตั้งผมให้ผมเป็นนายร้อยนายพันอะไรได้แต่มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าควรค่าแก่การศึกษา
อืมอ่าฮ่าฮ่า อืมอืม
ที่วิชาความรู้นี้ผมจะได้ไปต่อยอดกับรุ่นน้องผมหลายๆรุ่นเพื่อไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนต่อๆไป
ค่ะ ค่ะ เป็นพร้อมที่จะเป็นครูให้กับรุ่นน้องๆด้วยเอาขอดูคดีล่าสุดนี้หน่อยที่ไปให้สัมภาษณ์
ถูกต้องครับครับ ครับ
อันนี้ถือเป็นจุดผิดพลาดไหมที่เวลาเราให้สัมภาษณ์แล้วต้องมันขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆอันนี้ผิดวินัยไหม
ก็ก็ผมก็พร้อมรับผิดหมดนะครับแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรครับจริงๆข้าราชการตำรวจก็รักกัน
อืม อืม
ผมก็ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาจริงๆไม่มีอะไรเลยในวงการตำรวจนะครับตำรวจเรา
อืมอ่า อืม
happy กัน ending กันผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมผมให้กำลังใจผมแต่เพียงแต่ว่าก็มีการอย่างว่าพอผมมีอันนั้นหน่อยเขาก็อยากเอาผมไป
อืม พอมีชื่อสื่อก็สัมภาษณ์
ผมมีชื่อเสียง ก็เอาผมไปตีไปอะไรหน่อยไป
แล้วก็พออ้างชื่อบางทีมันก็ขัดแย้งผู้บังคับบัญชาแต่เรื่องเรื่องนี้จบยังไงเรื่องนี้จบยังไง
อ้างชื่อจอนนี่ ครับ ครับแต่จริงๆข้อที่จริง โอ้นายให้ให้กำลังใจครับขอบคุณนายทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ข้าราชการตำรวจไทยทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ผม
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นการเข้าใจผิด
อืม
จริงๆในตัวละครในเรื่องไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าเข้าใจผิด
อันนี้นี่เรากำลังพูดถึงคดีที่ชายพิการถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะซึ่งคุณจอนนี่ก็ก่อนหน้านี้ก็มีสื่อสัมภาษณ์แล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่า
ครับ
ในสายตามือปราบจอนนี่เนี่ยเห็นว่าเป็นไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่านะคะแล้วคุณจอนนี่ก็ให้สัมภาษณ์ว่าโอ้ดูก็ออกว่าไตร่ตรองแต่ว่าพอตอนหลังนี่คือมาให้ข่าวอีกอย่างหนึ่งว่า
ครับ
สับสนระหว่างอีกคดีหนึ่ง
ครับครับสับสนครับครับสับสนอีกคดีหนึ่งจริงๆมันคนละเรื่องครับอันนั้นแหละครับ
อ่าอ่า อันนี้ก็จบไป
จบแล้วครับตอนนี้ผม
ผู้บัญชาบัญชาก็ไม่ว่าอะไร
ชื่นชมครับและตอนนี้ผมกำลังเตรียมที่จะทำคดีสำคัญอีกคดีแต่ก็ไม่ขอพูดว่าเป็นคดีอะไรก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เพื่อพิทักษ์รับใช้ประชาชนต่อไปพี่
ค่ะ
ผมก็อย่างนี้แหละฮะคนที่ยังไม่รู้จักผมจริงๆอ่ะเขาคงจะมองคนชื่นชมผมหลักสิบล้านขึ้น
อืม
กับคนที่หมั่นไส้ผมไม่ถึงแสน
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมจะต้องแคร์อะไร
อ่า
ตราบใดที่ผมไม่รับจ้างฆ่าคนและไม่ขนยาเสพติดผู้บังคับบัญชาบอกว่ามึงทำดีต่อไปจอนนี่
อืม อ่ะจอนนี่พูดอย่างนี้ก็ดีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยประกาศ
ครับ
Facebook จะลาออกจะถอดใจคือน้อยใจไอ้ไม่ต้องปีที่แล้วครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มาล่าสุดนี้อีกดูเหมือนทำร่ำร่ำจะถอดใจจากการเป็นตำรวจอันนี้คือเอาเข้าจริงๆนี่ขี้น้อยใจหรือเปล่า
จริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนขี้น้อยใจหรอกครับบางครั้งบางอารมณ์บางความรู้สึกมันก็มีบ้าง บังเอิญผมเป็นพ่อค้าพี่ผมก็อยากจะออกไปทำมาทำไร่ของทำสวนผมอยากไปอยู่กับธรรมชาติผมถ้าเปรียบเป็นมวยผมต่อยมาเยอะแล้วพี่
นี่คือทำสวนที่อุบลราชธานี
อุบลราชธานีครับฝากด้วยครับ
แล้วมีร้านมีร้านร้านอาหารด้วย
ร้านขายของฝากครับร้านครับอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะ
มีร้านอาหารด้วย ฮะ
เป็นร้านขายของฝากชื่อดังครับของจอนตายี่ห้อมือปราบจอนนี่นะครับปลาส้มนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก ห้า สองนะครับโทรสั่งได้ครับ
เดี๋ยวนะแล้วร้านอาหารเนี่ยเปิดร้านอาหารอีท่าไหนแล้วเป็นระดับมือปราบจอนนี่เนี่ยเคยโจรขึ้นไปลักทรัพย์อ่ะ
ครับ ใช่ครับผมโดนล้วงคองูเขียวมาแล้วครับ
เออเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็คือด้วยความหลวมนี่แหละครับการระมัดระมัดระวังทรัพย์สินให้เราดูแลทรัพย์สินของเราให้ดี
ฮะ อืม อืม
อย่าโตอย่าประมาท
อืม
อย่างขนาดผม
นี่โดนล้วงคองูเห่า
เนี่ยในขนาดผมว่าแน่ๆผมก็ยังโดน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นว่าเอาเขามาทำงานด้วยเลยเหรอ
ถูกต้องครับพอผมจับเขาได้ผมไม่ตามจับเอง
อืม
พอจับได้ปุ๊บมาสัมภาษณ์เขามาสอบปากคำเขาเขาไม่ใช่ใจเขาไม่ใช่โจรโดยสันดาน
อืม
ผมใช้หลักนิติศาสตร์กับหลักรัฐศาสตร์หลักเศรษฐศาสตร์ควบคู่กันในการดำรงชีวิตของผมนะ
อืม
หลักนิติศาสตร์คือหลักกฎหมายโอเคถ้าถามว่าถ้าผมจะเอากฎหมายอย่างเดียวควบดำเนินการกับเขาเนี่ยเขาต้องติดคุก
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่พอผมเอาดูหลักรัฐศาสตร์ก็คือการอยู่ร่วมกันของสังคม
อืม
หลักการใช้ชีวิตร่วมกันของมนุษย์ เออเขา เพิ่งทะเลาะกับเมียมาเมาเหล้าห้าวันติดต่อกันติดด้วยความเสียใจก็เลยอยากจะปลดปล่อยอารมณ์หาอะไรตีให้มันลั่นก็เลยเดินขึ้นมาเจอร้านมือปราบจอนนี่ก็เลยขโมยกองของจอนนี่ไป
เขามีปัญหา อืม
เพื่อที่จะไปเดินเรี่ยอะไรแต่เขาไม่ได้มีเจตนาในความรู้สึกที่อยากจะเป็นโจรโดยสันดาน
อืมอืมอืม อืม อืม
ถามว่าจะควบคุมด้วยนิติศาสตร์หรือจะควบคุมด้วยรัฐศาสตร์ล่ะแต่บังเอิญผมเอาหลักรัฐศาสตร์มาควบคุมเขา
อืม ก็เลยให้อภัยและให้มาทำงานซะด้วย
ให้อภัยให้เขาให้
อ่า
ยื่นโอกาสให้เขาเป็นคนดีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเป็นตำรวจ
ครับ
เป็นงานหลัก
ครับ
แล้วก็มีธุรกิจร้านอาหาร
ธุรกิจร้านอาหาร
มีสวนด้วย
มีครับ
แล้วก็กำลังก้าวขาเข้ามาวงการบันเทิงด้วย
ครับตอนนี้ผมกำลังจะ
ไม่แล้วพี่หนิงเห็นใน Facebook เห็นใน Facebook เห็นมีติดแท็กงูน้ำตอดคืออะไร
<laughs> ครับ โอ้ฝากไว้ด้วยครับงูน้ำตอดนะครับโอ้เป็นเป็น
คืออะไรงูน้ำตอดคืออะไร
งูน้ำตอดเป็นศัพท์ใหม่ที่ผมบัญญัติขึ้นมาเป็นภาษาภาษา
เป็นภาษาอีสานเหรอ
ภาษาอีสานจริงๆก็งูน้ำก็คือเปรียบเป็นเครื่องดื่มทางแอลกอฮอล์นี่แหละฮะแล้วทีนี้ตอดก็คือเป็นภาษาอีสานคือแปลว่ากัด เวลาที่คนโดนพิษสุราอะไรก็มันมีอาการของมันอะบางคนก็อ่า
แปลว่าคนที่ติดตามอยู่ใน Facebook ของมือปราบจอนนี่เนี่ยแล้วก็ที่ติดแท็กงูน้ำตอดนี่คือช่วยกันโปรโมท
ครับ ครับ
เพลง
<laughs> จริงๆเขายังไม่รู้ครับผมขออนุญาตโปรโมทเวลานี้นะครับมันจะเป็นซิงเกิลเพลงครับ
สั้นๆสั้นๆอ๋อจะเป็นเพลง
ซิงเกิลเพลงครับ
จะเป็นเพลงงูน้ำตอด
ครับงูน้ำตอด
แล้วก็ล่าสุดไม่ธรรมดาคือตำรวจคนนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นมากล่าสุดมีสติกเกอร์ไลน์ด้วย
ครับ ครับ ครับตอนนี้สติกเกอร์ไลน์ปล่อยออกไปแล้วนะครับเพิ่งปล่อยไปวันนี้ครับเมื่อวานนี้นะฮะครับฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อ่ะ จอนนี่มือปราบอินดี้
จอนนี่มือปราบอินดี้ครับฮ่าฮ่า
ค่ะ สรุปว่า ทำอะไรมากมายอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เป้าหมายในชีวิตหรือความฝันสูงสุดในชีวิตคุณจอนนี่จะเป็นอะไรกันแน่
เป้าหมายในสูงสุดของชีวิตจริงๆแล้วชีวิตผมที่มันมันมีเป้าหมายมาแล้วก็คือผมอยากมาเป็นตำรวจจับโจรนี่แหละ
อืม
แต่ตอนนี้มันคือชีวิตผมมีความสุขแล้วครับผมมีครอบครัวที่อบอุ่นผมมีภรรยากำลังแล้วผมกำลังจะมีลูกน้อยตัวเล็กๆ
โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วย
เกิดขึ้นมา ครับขอบคุณมากพี่ผมกำลังจะมีลูกสาวที่น่ารักเกิดขึ้นมาในสังคมมันอบอุ่น
อืม
ผมก็แค่อยากจะเห็นสังคมที่ลูกผมกำลังจะโตขึ้นไป มันดีขึ้นมากกว่านี้นะฮะไม่ผมรู้ดีไงผมเป็นผู้ปฏิบัติยาเสพติดมันเยอะผมก็อยากให้มันหายไปหมดจากสังคม
อืม อืม
ผมเป้าหมายชีวิตก็อยากจะเป็นตำรวจอย่างนี้ต่อๆไปไม่ต้องการเป็นไม่ลาออกจะอยู่เท่าที่อยู่ได้
ไม่ลาออก
จะก็อยู่ทำประโยชน์ต่อไปไม่สร้างปัญหาอยู่ได้แค่ไหนอยู่แค่นั้นครับก็ผมมีทางถอยหลัง ผมออกไปผมก็มีผมมีธุรกิจอะสมองผมดี ผมค้าขายเป็น
อืม
ตัวผมมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจทางการตลาดเพราะอะไรผมมีพรรคพวกผมคิดดีอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมอืมอันนี้คือจุดแข็งของมือปราบจอนนี่
ผมก้าวขา จุดแข็งของผมครับ
แปลว่าณวันนี้ยืนยันกับคนที่ติดตามและให้กำลังใจรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาด้วยว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้คิดจะลาออกในเวลานี้ก็ก็ดำเนินการต่อไปทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต่อไป
ครับครับ ใช่ฮะ
แล้วพอเราเปิดตัวแบบนี้มากๆเข้าอ่ะ
ครับ
แล้วคดีที่ทำมาเนี่ย ศัตรูก็เยอะใช่ไหมจับโจรมาตั้งเยอะอันตรายไหมถ้าเราไม่เราเปิดตัวขนาดนี้
ครับ เยอะครับ พี่เชื่อไหม ผมอยากจะเดี๋ยวผมอยากจะเอาภาพหลายๆภาพ โจรที่ผมจับตอนนี้มาเป็นมิตรผมทุกแทบทุกคนฮะ ผมใช้หลักอยู่การทำงานในงานตำรวจเนี่ย เกมในทางกฎหมายมันเป็นเกมแห่งการไล่ล่า ผมเป็นผู้ชนะเขาเป็นผู้แพ้
อืม
ในเกมแห่งการไล่ล่า
อืม
แต่เกมแห่งชีวิตเราคือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกัน
อืม
ผมไม่ใช่สิ่งมีสิ่งโกรธเคืองเขาที่ผมจะต้องไปตามไล่ล่าเขา
ที่ทำเพราะหน้าที่
ที่ทำเพราะหน้าที่ความเป็นตำรวจของผม
อืม
น้องแพ้คือแพ้ เมื่อไหร่ที่ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือผมก็นั่นคือ game over
อืม
แต่เขาหิวผมต้องซื้อให้เขากินมีในเฟซผมโพสต์อยู่ไปจับที่พิจิตร
เห็นบอกว่า จับเข้าคุกซื้อข้าวไปเยี่ยมเอง
อ่า ถือเข้าไปเยี่ยมนี่ในโพสต์เนี่ยผมยังจอดรถนี่ลายนี้น้องมันยังโทรมาตลอดเลยอ่าโอ้เขาคือคนเรามันต้องมีคุณธรรมนะพี่ โจรเขาก็มีหัวใจตำรวจก็ต้องมีหัวใจผมก็มีหัวใจแค่นั้นเอง
อืม อืม
เออคนเราค่าขาดคุณธรรมและขาดหัวใจนะมันอยู่กันไม่ได้หรอก
อืม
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 มันต้องมีหัวใจ
อืม
ผมเป็นผู้นำขาข้างหนึ่งผมเป็นตำรวจขาข้างหนึ่งผมผมเป็นผู้บริหาร
อืม
ผมปกครองลูกน้องกี่กี่ร้อยชีวิตอ่ะ
อืม
ผมมีลูกน้องเป็นเกือบพันชีวิต
ลูกน้องแนวนี้หมดไหม
ลูกน้อง
ลูกน้องอินดี้เหมือนจอนนี่มือปราบอินดี้ไหม
อินดี้ มวนอย่างเดียวลูกน้องจอนนี่มวนอย่างเดียวสูบหูดอกสูบอินดี้
คือแปลคือแปลว่า มือแบบมือแบบจอนนี่อินดี้เนี่ยเป็นผู้บังคับหมู่
ครับ
ตำรวจทั้งหมู่นี้อินดี้หมด
เออ อินดี้บังคับหมูคือบังคับเพื่อน
นี่คือใช้ชีวิตแบบนี้ทั้งในหน้าที่ราชการแล้วก็โดยส่วนตัวด้วย
ครับพี่ ครับ ครับสร้างรอยยิ้มสร้างรอยยิ้มให้สังคมครับถามนี่ครับว่าผมเคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครบ้าง
สร้างมิตรภาพสร้างรอยยิ้มไปแบบนี้ เออแต่เวลาหน้าที่จับโจรเป็นจับ
ครับ จับเป็นจับครับ
แล้วก็ทำคดีมาแล้วลุล่วงมากมายนี่ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันว่าใครจะหมั่นไส้ใครจะอะไรต่างๆแต่ว่าก็มีดีอยู่
ครับครับบางคน ครับ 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 ครับจริงๆคนหมั่นไส้ผมเขาก็จะแพ้ภัยของเขาไปเองจริงๆเขาหมั่นไส้ผมมานานแต่ทำไมผมก็มีบทบาทอยู่เลยผมมีผลงานผมสร้างประโยชน์อยู่เลย
อืม อ่า อืม
อ่าผมสร้างประโยชน์เลยถามว่าผมมายืนอยู่ตรงนี้ผมมันมีโปรไฟล์มา
อืมอืม
มาจากผลงานการทำงานนะครับ
อืมอืม
ผมไม่ได้มาจากว่าเฮ้ย เฮ้ยเป็นเด็กคนโน้นคนนี้มานั่งอยู่นี่เลยนะ
อืม
ผมเป็นตำรวจจับโจรตั้งแต่พลตำรวจอ่ะ
อ่า
อ่าสักลายตาโล่หน้าอกซ้ายเออ
ถึงวันนี้มือปราบจอนนี่ไม่ต้องเป็นเด็กใครเหรอ
อะไรนะฮะ
เวลาที่คนก้าวหน้าในหน้าที่ราชการบางทีเขาก็จะถูกมองบอกว่า มันต้องมันต้องมีผู้ใหญ่มันต้อง
ผมมีนายอยู่คนหนึ่งครับ
อืม
คือ คือประชาชนของผมเอง
อืม
อืมผมยึดถือประชาชนแค่นั้นพอ
เพราะฉะนั้นไม่กลัวเรื่องเส้นสายไม่กลัวเรื่องอะไร
ไม่กลัวครับก็ผมอย่างที่บอกครับผมก็ไม่ได้กลัวย้ายผมไปไหนผมก็ยินดีเหมือนครับ
อืม
ก็ลองดูดีครับแต่ตอนนี้ผมก็บอกได้เลยว่าครับว่าผมเนี่ยรักตำรวจมากให้กำลังใจตำรวจ
อืม
ผู้บังคับบัญชาทุกท่านผมเป็นกำลังใจทุกท่านผมเข้าใจหัวอกเจ้านายผมทุกทุกท่านด้วยซ้ำแต่ผมพูดไม่ได้ผมบางครั้งผมอยากไฟท์แทนเจ้านายผมทั้งองค์กรเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
สักวันหนึ่งอ่ะผมเหลืออดขึ้นมาเนี่ยผมจะทำเพื่อองค์กรของผม
อืม
ผมรู้หมดว่าอะไรคืออะไรของตำรวจแห่งชาติ
อืม
ผมพร้อมตายแทนตำรวจสองแสนกว่านายได้ผมพร้อมยืนรบเดินเดินนำหน้าได้
อืม เขาพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจปฏิรูปตำรวจมือปราบจอนนี่รู้หมดเลยว่าจริงๆควรจะต้องปฏิรูปยังไง
รู้หมด รู้หมดผมรู้หมดว่าจะต้องอะไรทำแบบไหนยังไงแต่ผมพูดไม่ได้แต่เมื่อไหร่ผมพูดผมจะขอพูดแทนตำรวจ
อืม ทั้งองค์กร
ทั้งองค์กรพูดแทนนายผมผู้บังคับบัญชาผม
ค่ะ อ่ะเหลือเวลานาทีสุดท้ายในรายการนะคะวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าตั้งแต่ต้นรายการมาจนถึงวินาทีนี้เนี่ยคนรู้จักมือปราบอินดี้
อ่า ครับ ครับ ครับ
จอนนี่มากยิ่งขึ้น
ครับ
นาทีสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับประชาชน
ฝากด้วยนะครับจากใจของผมครับด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา การใช้ชีวิตในสังคมทุกวันนี้ครับในฐานะผมเป็นตำรวจจับโจรฝากความระมัดระวังการป้องกันภัยทรัพย์สินการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทการครองตนครองคนครองงานผมฝากเป็นกำลังใจให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะฮะในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่อยู่ในอยู่การอยู่ร่วมกันให้อภัยกันได้ให้อภัยส่งรอยยิ้มให้กันได้ส่งให้รอยยิ้ม มีโอกาสรักและสามัคคีกันนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทย ทุกๆนายทั้งประเทศไทยผมเป็นฟันเฟืองตัวเล็กตัวหนึ่งที่คอยจะขับเคลื่อนองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฟืองตัวนี้จะเป็นเฟืองที่หมุนไปเรื่อยๆที่จะพร้อมขับเคลื่อนไปกับทุกๆเฟืองผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจทุกไทยทุกๆท่านทุกๆระดับชั้นตลอดจนเพื่อนร่วมอาชีพของผมทุกคนผมขอยืนเพื่อที่จะ เป็นคนคนหนึ่งอยู่ในองค์กรเพื่อที่จะปกป้องพี่น้องเราในกระบอกเสียงที่ผมอยู่กับรวมเคียงข้างประชาชน
อืม ค่ะ
ผมเป็นกำลังใจให้คนไทยตลอดจนตำรวจไทยและเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายทั่วประเทศนะครับผมคนนี้อยู่เพื่อตายอยู่ได้ทุกคนครับอยู่เพื่อประชาชนผมอยู่จนเลยตายครับ
สุดยอดมากๆเลยจอนนี่มือปราบอินดี้ถึงวันนี้มีชื่อเสียงขนาดนี้คงไม่โดนด่านตำรวจเรียกแล้วนะ
ครับ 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 ครับครับ
และนี่ก็คือ
ครับ
ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ค่ะจอนนี่มือปราบอินดี้กับจิตวิญญาณเขาความตรงไปตรงมาความจริงใจที่เขามาเปิดเผยกับเราในวันนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะคะ
ครับ ครับ ครับครับครับเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทยทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ประชาชนชาวไทยทุกคนครับผมจอนนี่กองปราบครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ